ต้องยอมรับว่าการสร้างภาพด้วย Google AI Studio ในปัจจุบันนี้ครับเป็นอะไรที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงวันนี้นะครับ เราจะมาสร้างภาพของเรานะครับ ถ่ายภาพเซลฟี่แล้วก็ฉากหลังเป็นน้ำตกนะครับ มาดูวิธีการกันได้เลย แตะนิ้วไปที่ช่องค้นหาของ Google ทางด้านบนครับ คุณพิมพ์คำว่า Google AI Studio แตะนิ้วไปได้เลย จากนั้นแตะนิ้วที่ Google AI Studio พาให้เราเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของ Google AI Studio ครับ คุณผู้ชมแตะนิ้วไปที่คำว่า Image นะ แล้วก็เลือก Nano Banana แบบนี้ครับ หลังจากเลือกเสร็จเรียบร้อยครับ คุณผู้ชมแตะนิ้วตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ เพื่อเป็นการอัปโหลดรูปภาพนะครับ แตะนิ้วที่เมนูอัปโหลดไฟล์ เมื่อแตะแล้วนะครับ ก็ไปแตะนิ้วที่คำว่ารูปภาพนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปค้นหารูปภาพ แตะนิ้วเลือกรูปภาพที่คุณผู้ชมต้องการครับ จากนั้นเมื่อรูปภาพถูกอัปโหลดขึ้นมาใน Google AI Studio เสร็จเรียบร้อยครับ คุณผู้ชมเตรียม prompt แบบนี้นะ ผมเตรียมแบบนี้ครับ ผู้ชายถ่ายภาพเซลฟี่ตัวเองระยะใกล้ ฉากหลังเป็นน้ำตกแบบนี้ครับ ผมขออนุญาต Copy ไปนะ คุณผู้ชมสามารถพิมพ์สดได้เลยครับแตะนิ้วเข้าไปตรง Start Type prompt ตรงนี้ ผมวาง prompt เข้าไป แตะนิ้วไปที่ปุ่ม Generate ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โมเดลกำลังทำการ generate รูปนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าภาพที่ได้จะมีลักษณะตามที่เราต้องการมากน้อยแค่ไหน จะมาดูกันว่า Google AI Studio จะมีความเก่งกาจมากน้อยแค่ไหน เห็นไหมครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เห็น คุณผู้ชมจะเห็นว่า Google AI Studio นั้นเก่งมากๆเลย อยากจะดาวน์โหลดรูปภาพนี้นะครับ เลื่อนแตะนิ้วไปที่รูปภาพครับ เพื่อให้ภาพนั้นขยายขึ้นมา หลังจากนั้นคุณผู้ชมอาจจะต้องกดนิ้วแช่เอาไว้ แล้วก็มีเมนูที่ชื่อดาวน์โหลดภาพครับ แตะนิ้วไปที่ดาวน์โหลด เพียงเท่านี้ครับ รูปภาพก็ถูกดาวน์โหลดเข้ามายังสมาร์ทโฟนของเราเสร็จเรียบร้อย แตะนิ้วที่คำว่าเปิดแค่นี้ครับ คุณผู้ชมก็ได้ภาพที่ต้องการเสร็จเรียบร้อย อย่าลืมกดติดตาม Ninetechno Channel ด้วยนะครับ